โอเคครับกลับที่แฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มลงยานะครับเป็น ตัวพระเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับอ่าก็เรามาพูดถึงตัวกรอบกันนะครับกรอบเป็น ประซุ้มลงยานะลูกค้าชอบแบบนี้นะก็เลือกแบบของที่ร้านลักษณะแบบนี้ออกมาก็ลงยาอย่างที่เคยพูดไปนะครับส่วนมากควรจะต้องเป็นเส้นสามสีนะมีสามสีถึงจะตัดกันอย่ามากเกินอย่ามากเกินกว่านั้นนะมันก็จะดูแปลกๆยกตัวอย่างเช่นพญานาคนะเขียวน้ำเงินแดงเนี่ยจะเป็นเบสิกของเขานะที่ดูและ เหมาะสมที่สุดนะก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะ ส่วนหน้ายักษ์เนี่ย เขี้ยวหรือหนวดของเขาหรือตาเนี่ยก็แล้วแต่ บางร้านก็จะเป็นแดงล้วนนะตรงตาบางทีก็อย่างของทางร้านก็จะลงยา ขาวไปก่อนนะแล้วแดงตรงกลางนะถ้าเป็นเป็นเม็ดลูกตานะ จะงอยด้านบนบางทีก็เป็นสีน้ำเงินบางทีก็เป็นสีเขียวนะนี่แล้วแต่ก็ ออกมาก็ประมาณนี้แพทเทิร์น แผ่นพลาสติกตรงกลางเป็นสีแดงนะครับมีความเชื่อว่าแดงพลาสติกแดงกับผิวดำจะขับกันนะครับก็เลยเป็นผิวแดงตรงกลางนะ ด้านข้างก็เป็นห่วงสามร้อนติดไข่ปลามาเรื่อยๆปกตินะด้านหลังเป็นลายกระหนกปกตินะครับ ก็ประซุ้มของเหรียญอันนี้นะโดยปกติแล้วนะครับ จะใช้ประมาณสองสลึงนะก็ออกมาก็สองสลึงพอดี แต่มันเกินมาหน่อยนี่มัน ประซุ้มลงยานี่อยู่ที่ แปดจุดศูนย์สี่ กรัมก็เลยสองสลึงมานิดนึงแต่ถ้าปกติถ้าเป็นทรงนี้นะพิมพ์แบบนี้ลักษณะแบบนี้ส่วนมากจะประมาณสองสลึงก็คือ เจ็ดจุดหก แต่พอลงยาก็น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็ไม่น่าแปลกใจนะก็ประมาณนี้นะ ใช้ทองประมาณ แปดจุดศูนย์สี่ กรัมเอาเรามาพูดถึงตัวเหรียญนะเหรียญเป็นกริ่งนะเนี่ยมีกิ่ง กิ่งรูปหล่อโสธรนะครับรุ่นสมโภช สองร้อยห้าสิบสามปีนะครับ จัดสร้างปีนี้นะสองห้าหกหกนะเนื้อบรอนนะลมดำขัดมันขัดเงานะพิมพ์ใหญ่ เห็นนะครับบรอนลมดำแล้วตรงนี้ขัดเงา อย่างที่เคยกล่าวนะครับยิ่งเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับมีการ casting ขึ้นหล่อเป็นพิมพ์ก่อนนะครับแล้วเขาค่อยเทแบบอีกทีหนึ่งสังเกตเกศาของพระนะก็จะละเอียดเรียงเป็นเม็ด สวยงามกว่าพิมพ์เก่าๆเยอะเลย พิมพ์เก่าๆความคลาสสิกของเขาคือความ ไม่สมมาตรในบางมุมนะสมมาตรในบางมุม แต่พอเป็นพิมพ์ปัจจุบันทุกๆอย่างจะสมมาตรและเป็น เขาเรียกไงคม ละเอียดและคมมากกว่าเดิมนะ นะครับผิวของพระขอบกริบเลยดูด้านหลังเลขกริบเลย มีความ แหว่งไม่มากนะน้อยมากเลยถ้าแต่ยิ่งเป็นโสธรที่ได้รับการ casting มาแบบนี้นะแบบ vacuum แบบอย่างดีนะมันจะละเอียดมากๆเลย แทบจะไม่มีตำหนิเลยครับทุกอย่างคมหมดเลยดูฐานของเขาสิครับ คมผมชอบงานสมัยใหม่นะแต่เสน่ห์งานสมัยใหม่กับเสน่ห์งานสมัยเก่าแตกต่างกัน ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับ องค์นี้ก็ประมาณนี้นะภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวขององค์นี้อยู่หลังคลิปเลยนะครับผม แล้วก็ผมขึ้นผมขึ้น ไลน์ แอดนะครับของทางร้านไว้ซ้ายล่างนะก็ พิมพ์ใส่เข้าไปใน ไลน์ แอดเลยนะครับแล้วก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับเป็นช่องทางที่ต่อติดต่อเร็วที่สุดนะครับช่องทาง ไลน์ แอดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานกรอบพระหรือ งานทองต่างๆนะก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะมีปัญหาอะไรที่ผมพอจะแก้ไขปัญหาได้ก็ยินดีแก้ปัญหานะครับก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือฝากติดตามช่องนะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok นะครับผมสวัสดีครับ